สบายดี สบายดีอีกรอบพี่น้อง โอ้ย กำลังมัดข้าว ฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้ ฝนมาแล้ว ดีแต่มัดมื้อนี้ ทั้งมัดทั้งขนพี่น้อง บ่าวแสง บ่าวกัปตัน โอ้ ไอ้วันนา ลุง บ่าวแพง มัดนำขนนำ โอ้ เอารถมาจอดไว้แล้วพี่น้อง ขนขึ้นรถนำ มัดไปนำ ขนไปนำ แห้งบ่แห้ง
มาละบาดนี้ โอ้ย
มันจะเอาเลยได้เนาะ
แห้งบ่แห้งบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ขนขึ้นอย่างเดียว เพราะว่าฝนมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ฝนสิฮำข้าวบ่าวแพงอีกแล้วพี่น้อง
ก็บ่มีน้ำกินน่ะ <laughs> ย่างขึ้นมาหนักกระติก บ่มีไผถือ มันหนัก
มีไผถือพี่น้อง
แต่งเฮ็ดหยังไว้แต่งวะ
จักสิไปหาหมากกอก หมากกอกมาเฮ็ดหยัง
กินบ่
พากันพักซะก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยหิวน้ำ ถ่าน้ำ ถ่าน้ำน้องแต่ง
แต่อยากลงไปอาบน้ำห้วยแท้ ใจเย็น
ๆ เย็นหั่นแหละ วันนี้โห ครึ้มมาแล้ว โอ้ย คันมานี่บ่ได้ทันได้พี่น้อง ใกล้ๆ เนี่ยนี่ มาบาดเดียวคือมื้อนะ
มีสัญญาณเลย
ไอ้บอย ไอ้บอยก็มันมาตามก้อนเมฆบ่ <laughs> หมดแล้ว มาเฮ้อ มันบ่แม่นก้อนเมฆแล้ว
มาไหลหลุ่นหลุ่นหลุ่นลงมา แป๊บเดียวเต็ม
แป๊บเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย บ่าวแวงว่าทางนี้มันบ่ทันตกดอก บ่าวกัปตันน่ะบ่ต้องเมือ มันฮำแล้ว มันบ่ทันตก มาเบิ่งทางนี้น้ำไหลหลุ่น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  บ่ทันพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ไคกว่าทางนั้นอยู่ บ่แห้ง บ่แห้งเท่านั้น ทางหน้าแห้งอยู่ บ่แห้งปานใด แต่ก็เปียกเบิดคือเก่าแหละพี่น้อง
บ่แห้งได้จนน้ำหกให้นา ยังบ่ทันบกอยู่
จากน้ำแห้งบกเบิด จากน้ำแห้งเต็มเบิดนะ
ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เกี่ยวข้าวก็ระมัดระวังไปนำ ฝนบ่ทันเบิดปีนี้
ฝนละ
เพิ่มพลังด้วยสติง
โอ้ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พี่น้อง ขี้เมฆก็ ถ้าน้องแต่งเอาน้ำขึ้นมาให้กิน พากันคอแห้ง สิเที่ยงแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ได้พักเที่ยงแล้ว เมื่อย
ข่าวเต็มเลย
มาพี่น้องมา ติดจัก ขนนำ ฝนมาแล้ว ฟ้าว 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 พี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว โอ้ สองคนผู้มัดอยู่ลุ่มผู้พี่น้องผู้ ฝนมาแล้ว หอบข้าวหนีฝนอีกแล้ว ป๊าดโธ่ มืดสลัวเลยพี่น้อง แย่อยู่คันแนวนี้ ขนข้าวหนีฝน จอดก่อนติ อย่าเพิ่งไป ขนข้าวหนีฝน มาแล้วพี่น้อง บ่าวแพง บ่าวแสง บ่าวกัปตัน น้องแต่งเฮ็ดกินอยู่นำยายโอ้ หนักแล้วข้าวอันน่ะเฮ้ย
ใกล้แล้ว
ขับมา ขับมา พี่ พี่
บอกให้
ขึ้น บ่าวแสงเลี้ยง บ่าวแพงกับบ่าวกัปตันโยน
โอ้ ยางสบายจ้ะ โอ้ ยางรถเครื่องยางแหก ไอ้นี่จะรั่ว
มืดพี่น้องเอ้ย มืดฝนเด้อนี่บ่แม่นมืดหยังเด้อนี่ที่กล้องบ่แพงมืดนี่ บ่มีแสงแดดเลย
โอ้ย
<laughs>
ปัดลงไปเด้
โอ้โธ่ ใหญ่โคตรโคตร เอาใจสอยบ่าวแพงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเขาหนีฝน
บ่เบิดเด้อนี่
บ่เบิดบ่เบิด แดดออกมาแล้วบัดนี้พี่น้อง หาก็เห็นแดด
แดดกระเดียดพ้นเนาะ มัดเข้าบ่แห้ง
เขาบ่แห้ง
โค้งพอดีเลย
จัดเต็มเลยพี่น้องจัดหนักจัดเต็ม โอ้ยผักขะแยงพี่น้องเอ้ยงามมาเลย
โอ้ยแล้วเที่ยวได้
เที่ยวหรือเปล่า
วันนี้บ่กิน วันนี้เขาว่าบ่กิน
รถที่มันแรงเนาะ 21แรงม้า25แรงเมียเข็ม100 กิโลต่อ8 วัน
อะไร
100 กิโลต่อ8 วันนี่ที่ตัวมันอุก
100 กิโลต่อ8 วันคือบ่กลับ กว่ายางเอา
<laughs>
ถ้ายังให้เบิดก็เบิดได้นี่นะ
เบิด แต่รถมันสิไปได้หรือบ่
ไปได้ ท่านขึ้นทางนะ
ใช้น้ำกินน่ะ
เด้เพื่อกินยัง
ขึ้นทางนะไปได้ขึ้นทางนะ
แต่งหากนมา
ท่านฮอดทางนะเบิร์นบ่ยากแล้วนะ
คนเนาะคน
ไปนี่กูยอม
ว่ากัปตันครับบ่เป็น ย่านว่ากัปตันย่านรถไถนี่ มกขอบใจเสี่ยวหลายๆพี่น้องบ่าวกัปตันมาขนข้าวขน ซอยกันตลอดพี่น้อง ซอยกันกูปีบ่าวตันกับบ่าวกำแพงบ่าวแพงนี่ ซอยกันกูปี
แต่กูบอกขึ้นทางนั้นเลย
คือพ้นแห้งเลย จัดเต็มเลยพี่น้องรถไถก็ได้ เฮ้อ รอดบ่เนาะ ผลขึ้น พอแล้วเฮ้ยกลับ บ่เบิด บ่เบิดมา รถนักแห้งแล้ว สวดโจโก้ บ่แม่นน้อยๆเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่นะ
100 กิโลต่อ8วัน
ไปพ่อพ่อ
คนเข้ามาใกล้ขั้นไว้แต่ง
มาเลย ก็ได้จังหน่อย
โอ้ พี่เอานัก
พอแล้วอีหอที่ให้ทุกคนเอาเขา
ไปเลยพี่น้อง พอ
บ่ไปยักเกลือ บ่ยากนะมาหอดขึ้นทางเลย
จัดเต็มไปเลย สวดโจโก้พี่น้อง
เอาใส่กระติกน้ำกินเลย
เด้ผู้ เอากระติกได้มาอีกอันนั้นนะ คอแห้งเลยพี่น้อง ลุงกับไอ้วันนาเป็นคนมัดบ่าวกัปตันบ่าวแพงบ่าวแสง
เบิดก่อนเด้อ
เป็นคนขน
เอาตัวนี้ให้มันเบิดก่อนจะไปค้น พ่อกระเทินนี่ เฮ้ยมัดได้เจ้าอาทิมัด
แล้ว
เผื่อเขาค้นลงอีก
อยู่น้ำพี่น้อง
โอ้ น้ำสางแก